อ่านะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าท่านเนี่ยจะลองหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองเนี่ยนะครับ ก็มารับชมนะครับการเปลี่ยนผ้าเบรกหลัง รถ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนผ้าเบรกหลังเนี่ยนะครับก็เป็นงานที่ช่างทั่วๆไปเนี่ยเขาทำกันอยู่ แล้วก็เป็นงานที่ หลายๆคนเนี่ยที่มีรถใช้เนี่ยท่านก็สามารถซ่อมแซมแก้ไขอะไรเองได้นะครับ แต่เนื่องจากว่านะครับ <coughs> มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามครูอยู่หนึ่งคำถามว่า ครูครับ ในกรณีที่ ดุมเนี่ย <coughs> มันสึกลึกมากเลยนะครับ แล้วระยะเบรกเนี่ยมันก็ลึกมากเลยแต่ว่ายังไม่เปลี่ยนดุมใหม่ มีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้าง คำถามก็คือฟังง่ายๆว่าดุมมันสึกแต่ว่า จะหาวิธีแก้ไขให้เบรกเนี่ยมันตื้นแล้วใช้งานต่อได้ ซึ่งถ้าครูตอบให้ถูกต้องตามหลักการเนี่ยนะครับก็คือครูก็จะต้องตอบว่าจริงๆแล้วคือคุณก็จะต้องทำไมครับเปลี่ยนดุมดุมล้อถ้าเป็นล้อแม็กก็คือเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ ครูตอบอย่างนี้ไปปุ๊บก็จะมีบางคนเข้ามาคอมเมนต์แซะว่าก็เก่งแต่เปลี่ยนอย่างเดียวแก้ไขอะไรไม่เป็น แต่ถ้าเกิดครูตอบกลับไปว่าอ๋อแก้ได้ครับทำอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ ก็จะมีคนเข้ามาแซะอีกเหมือนเดิมว่าคุณเป็นครูคุณไปแนะนำอย่างนี้ได้ยังไงมันไม่ปลอดภัยนะมันไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการ นะ มามาทำคลิปลงช่อง YouTube นะครับครูก็ ตอบได้เลยว่าครูไม่สามารถทำคลิปให้ถูกใจคนทุกคนได้ นะครับแต่เวลาครูสอนครูทำอะไรเนี่ยคือครูก็จะต้องมีหลักของความปลอดภัยมีมาตรฐานแล้วก็มีความประหยัดอยู่ด้วย แต่จะให้ถูกใจทุกคนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ ทีเนี้ยรถลูกศิษย์ครูคันเนี้ย นะวันนี้เขาจะเปลี่ยนผ้าเบรกหลังครูก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอ๋อมีคนก็ถามคำถามนี้มาอยู่ ก็เดี๋ยวเลยเอามา ให้ให้คำตอบกันแล้วกันว่าในกรณีที่ดุมมันสึกมากเนี่ยแล้วคุณยังไม่เปลี่ยนดุมใหม่ไม่เปลี่ยนล้อใหม่เนี่ยมันจะแก้ไขอะไรยังไงได้บ้าง ซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยนะครับมันจะใช้เวลาในการแก้ไข ใช้งบประมาณในการแก้ไข นะครับแล้วก็มีความปลอดภัยจากการใช้งานที่แตกต่างกันไป ท่านชอบวิธีไหนท่านก็ไปเลือกหาเอาเองนะครับครูก็แค่มาแนะนำช้อยให้เฉยๆเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูคันนี้ก่อนนะครับ คันเนี้ย <coughs> นะฮะของรถลูกศิษย์ครูเนี่ย เขาเปลี่ยนผ้าเบรกล่าสุดเนี่ยคือเขาเข้าศูนย์บริการ เพราะฉะนั้นผ้าเบรกที่ได้มาจากศูนย์บริการเนี่ยของคันเนี้ยเป็นผ้าเบรกของแท้อยู่ เพราะว่าครูกับลูกศิษย์ถอดมาดูในเบื้องต้น เวลารถมันใช้งานไปนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะครับ เวลาเราใช้งานไปเนี่ยนะครับหลักๆเลย ผ้าเบรกมันจะสึก ดุมสึกแล้วมันก็จะมีกลไกชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยสึกแต่หลักๆสองอย่างก่อนคือผ้าเบรกกับดุม พอเวลามันสึกปุ๊บในรถคันเนี้ย มันก็จะมีน็อต หรือเราจะเรียกว่าหางปลาก็แล้วแต่เรานะครับที่ใช้ในการปรับตั้ง ระยะฟรีมือเบรกหรือเท้าเบรก เราก็จะปรับไปเรื่อยๆนะครับอย่างคันนี้เราก็ปรับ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 ไป พอปรับไปเรื่อยๆจนกระทั่งไอตัวตั้งเบรกเนี่ยมันหมดเกลียว มันตั้งต่อไม่ได้ ตามหลักการที่ถูกต้องก็คืออะไรครับเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ อ่าทีนี้เดี๋ยวครูจะให้ดูนะอันนี้คือผ้าเบรกที่อยู่ในรถเดิมๆเขา อ่า เดี๋ยวครูขีด mark เอาไว้นะครับแต่ครูไม่แน่ใจว่าเราจะเห็นไหม อ่าเนี่ยนะครับ ครูขออนุญาตลูกศิษย์เขาแล้วนะครับเนี่ยนะเนี่ยตอนเนี้ยขาเบรกมันจะขยับอยู่แค่นี้ แล้วครูก็ขีด mark เอาไว้ นะครับถ้าถ้าไม่เห็นต้องขออภัยนะครับนี่นะ ประมาณขนาดนี้ อ่าเดี๋ยวครูให้ดูอีกทีนึงตรงจุดนี้นะครับ อ่าอันนี้คือเจ้าของเขาจะเปลี่ยนนะครูก็เอาผ้าเบรกใหม่มาให้เขาเป็นผ้าเบรกของเทียม อ่าเดี๋ยวจะให้ลูกศิษย์เปลี่ยนครับอ่ายศพลถอดเปลี่ยน <coughs> เอาล้อออก <coughs> อ้าวใส่ผ้าเบรกใหม่เลยครับเอาผ้าเบรกเก่าออกเลย อ่าเดี๋ยวเสียเวลานิดนึงนะครับในการถอดเปลี่ยนนะครับส่วนท่านใดรู้แล้วเข้าใจแล้วท่านก็เลื่อนผ่านไปนะครับ นะไม่ต้องเข้ามาคอมเมนต์มาแซะอะไรกันนะครับ อ่า อันนี้ลูกศิษย์ใส่ผ้าเบรกใหม่เข้าไปแน่นอนครับ ผ้าเบรกใหม่ต้องมีความหนามากกว่าผ้าเบรกเก่า ผ้าเบรกใหม่ที่เป็นของเทียม ก็จะมีความหนามากกว่าผ้าเบรกใหม่ที่เป็นของแท้ เพราะว่าผ้าเบรกของเทียมเนี่ยเขาจะอัดผ้าให้มันหนาเพื่อชดเชยการสึกหรอไปของดุม อ่าทีนี้ลูกศิษย์เขาใส่ผ้าเบรกใหม่เสร็จแล้วนะครับอ่าใส่ดุมใส่ล้อเข้าไปครับ อันนี้เก่งแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ทำงานคล่องรถตัวเองเขาดูแล service เองได้เยอะแยะเลยนะครับ อ่าก็เล็งให้มันตรงร่อง spline มันแล้วก็ดันเข้าไป อ่าหมุนหน่อยเดี๋ยวหมุนล้อนิดนึงให้มันตรงร่อง spline ค่อยๆหมุนนิดนึง มันตรงร่องแล้วมันจะเข้าง่าย อ่า โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะครับพอเขาเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่แล้วของเทียม แล้วอย่างที่ครูบอกไปว่าผ้าเบรกของเทียมเนี่ยมันจะมีความหนามากกว่าผ้าเบรกของแท้อ่ะ เดี๋ยวครูจะขยับขาเบรกหรือบางคนเรียกมือลิงเบรก เนี่ยจะเห็นว่ามันขยับแค่นิดเดียว เพราะนั้นพอมันขยับเข้าไปนิดเดียวปุ๊บพอเวลาเราเอาสายเบรกหรือก้านเบรกไปใส่เนี่ยนะครับ เวลาเราขันในน็อตตัวเนี้ยตัวตั้งเบรกหรือหางปลาเนี่ยมันก็จะมีเกลียวที่สายเบรกหรือก้านเบรกเหลือเหลืออยู่เยอะ นะครับก็คือยังใช้เบรกได้อีกนาน แต่ทีเนี้ยอย่างที่บางคนบางท่านท่านถามครูมาว่า มันตั้งไปจนลึกมากแล้วนะครับ แล้วยังไม่อยากจะเปลี่ยนดุมเนี่ยทำอย่างไรถ้าเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่แล้วมันยังเจอปัญหา ทำอย่างไรได้บ้างอ่าเดี๋ยวครูพาไปดูนะครับรอสักครู่หนึ่ง อันนี้ยศพลก็ประกอบของยศพลได้เลยขอบใจมาก อ่ะพี่ปุ้ยตามมา <coughs> อ่ะ อันนี้ก็เป็นรถลูกศิษย์นะครับที่เพิ่งทำคลิปเกี่ยวกับการประกอบคลัตช์ Honda Night ไป อันเนี้ย เดี๋ยวนะมันจะดูยากหน่อยนะครับ <coughs> อ่าตอนเรียนเรื่องเบรกเนี่ยนะครับครูก็ให้เขาเนี่ยถอดระบบเบรกเขาเนี่ยออกมา service ออกมาล้าง แล้วตอนเวลาประกอบกลับเนี่ยครูก็จะบอกว่า เวลาประกอบพี่ปุ้ยเอาฝาดัมเบรกอันนั้นมาที่ภูกิจทำไว้ให้ อ่ะ เวลาเราประกอบกลับเนี่ยนะครับตามมาตรฐานเนี่ย นะก็คือเราจะต้องให้ mark นะต้องให้ mark ที่ลูกเบี้ยวเนี่ยกับ mark ที่มือลิงหรือขาเบรกเนี่ยมันตรงกัน ก็ลูกศิษย์เนี่ยนะครับเขาก็ทำตามที่ครูแนะนำเนี่ยนะครับ แต่ปรากฏว่า <coughs> พอประกอบตรงตาม mark ปุ๊บ เบรกเนี่ยมันตั้งเข้าไปลึกมากเลยนะครับ นะตั้งเข้าไปลึกมากตั้งเข้าไปจนสุดเลยจนเบรกไม่อยู่ วิธีแก้ไขคืออะไร ก็คือเขาจะใช้วิธีที่หนึ่งที่เป็นมาตรฐานที่ร้านซ่อมทั่วๆไปทำกันหรือหลายๆคนทำกันเนี่ยนะครับ ก็คือขยับมือลิงเบรกถอยหลัง เพราะฉะนั้นพอขยับมือลิงเบรกถอยหลัง <coughs> มันก็จะเท่ากับว่า เวลาเราเอามือลิงหรือขาเบรกเนี่ยไปคล้องกับก้านเบรกเนี่ย มันจะทำให้เบรกเนี่ยสูงขึ้น แต่ปัญหาก็คือ <coughs> อ่ะพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยจับอันนี้ไว้ให้หน่อย <coughs> อันนี้คือของปกติอยู่นะครับเป็นปกติอยู่อย่างนี้นะพอเวลาเราไปกลับมือลิงเบรกถอยหลังเนี่ย แล้วเราจะเอามือลิงหรือขาเบรกเนี่ยไปคล้องกับสายเบรกหรือก้านเบรกมันจะกลายว่าเนี่ยนะท่านดูที่ลูกเบี้ยว จับปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อนนี่ให้อยู่อย่างนี้อ่า ท่านดูที่ฝั่งลูกเบี้ยวนะครับ เนี่ยตอนที่ท่านท่านดึงมือลิงเบรกไปเนี่ยนะลูกเบี้ยวมันจะอยู่บิดไปขนาดนี้ละ เนี่ยบิดไปขนาดนี้แล้วนะ แล้วเดี๋ยวพอเวลาเราเบรกมันจะบิดไปอย่างนี้อีกเห็นไหมครับ เนี่ย เพราะนั้นก็มีความเสี่ยงนะครับที่ <coughs> เวลาท่านเบรกเนี่ยแล้วตัวลูกเบี้ยวเนี่ยมันจะค้างแล้วก็เสี่ยงที่สปริงเนี่ยมันจะขาดได้ง่าย ในกรณีที่ท่านจะแก้ปัญหาโดยการ ย้ายตำแหน่งมือลิงเบรกนะครับ <coughs> จากที่มือลิงปกติอยู่ตรงตาม mark อย่างเงี้ย แล้วท่านก็ขยับมือลิงขยับมาอย่างเงี้ยนะครับอ่านั่นคือแก้ปัญหาครูเข้าใจครับนะฮะ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะ วิธีที่สองคืออย่างไรอ่านะครับเดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยเขาถอดผ้าเบรกออก อ่าเอาเอาซองกระดาษอะไรรถคุณผสม วางหน่อย อ่ะ <coughs> ไงนะครับอ่าเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยถอดผ้าเบรก อ่ะอันนี้พี่ปุ้ยจับให้ผมแล้วกันนะพี่ปุ้ยถ่ายถ่ายมา
ได้อาจารย์ได้แล้ว
อ่ะ
แข็งมากครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างใน
อันนี้นี่นี่มาถ่ายโทรศัพท์ให้ผมนี่มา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  เนี่ยไปอยู่ฝั่งนู้นแหละอยู่ฝั่งนู้นแหละ
อ๋อ
ววิธีที่สองนะครับอ่า ก็คือ เราจะตัดแผ่นโลหะ ไอแผ่นโลหะที่ท่านจะตัดมันเนี่ยคือท่านจะใช้โลหะอะไรก็เรื่องของท่านจะหนาจะบางก็แล้วแต่ท่าน อันนี้คือครูก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่า อันนี้ครูก็ไปวานลูกศิษย์เนี่ยช่วยตัดกระป๋องกาแฟ ย้ำนะครูทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆครูไม่ได้บอกว่าใช้กระกระป๋องกาแฟทำนะครับเพราะว่าแผ่นโลหะที่มาลองตัวนี้ต้องมีความแข็งแรงพอประมาณ พอเราตัดแผ่นโลหะมาได้เสร็จเขาก็จะเอาแผ่นโลหะอันเนี้ยมาทำการลองเนี่ยใส่อย่างเงี้ยลอง ท่านท่านจะลองกี่ชั้นอะไรยังไงท่านก็ลองของท่านไป พอท่านตัดแผ่นโลหะมาม้วนลองตรงนี้เสร็จปุ๊บท่านก็เอาไอ้ตัวผ้าเบรกเก่าเนี่ยมาจัดการใส่หรือติดตั้งเข้าไป มันก็จะทำให้เบรกของท่านเนี่ยสามารถใช้งานได้เบรกสูงขึ้น ชดเชยในส่วนที่ดุมเนี่ยมันสึกไป ส่วนถ้าท่านตัดโลหะไม่มีความแข็งแรงพอ อ่าม้วนแล้วมันบางเกินไป อาจจะไม่ได้ผลอย่างดังใจท่านอันนี้ท่านก็ต้องไปทดลองทำนะให้เข้าใจตามนี้ด้วย อันนี้คือวิธีที่สอง ทีนี้วิธีที่สามคือทำอย่างไร ให้เปลี่ยนตัวลูกเบี้ยวเบรก มันจะมีรถบางยี่ห้อบางรุ่นท่านสามารถเปลี่ยนตัวลูกเบี้ยวเบรกได้ ถ้ารุ่นแรกเนี่ยเขาใส่เขาใช้งานมาเนี่ยออกแบบมาลูกเบี้ยวมันตัวเล็ก พอเบรกไปได้หน่อยนึงปุ๊บเบรกมันจะหมดเร็วแล้วก็ระยะฟรีมันเยอะ พอรุ่นถัดมาเขาเลยแก้ปัญหาโดยการพัฒนาขยายขนาดลูกเบี้ยวใหม่ ให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นเวลามันบิดมันจะได้บิดได้เยอะขึ้น ถ้าเบรกจะได้ใช้งานได้นานขึ้น นะนี่คือวิธีที่สามครูก็ย้ำนะครับว่าเป็นบางยี่ห้อเป็นบางรุ่น ที่สามารถแก้ปัญหาเบรกลึกโดยการเปลี่ยนลูกเบี้ยวเบรกใหม่ได้ วิธีที่สี่นะครับ ท่านเอาฝักเบรกเดิมครับ ฝักเบรกหรือท่านจะเรียกก้ามเบรกก็ได้เดิมๆเนี่ย ไปที่ร้านที่เขารับอัดผ้าเบรกผ้าคลัตช์รถยนต์ ทีนี้ครูสมมุติว่า ผ้าเบรกของแท้เดิมๆเนี่ยนะครับมีความหนาอยู่สามมิล แล้วเวลาท่านใส่ผ้าเบรกของแท้เข้าไปเนี่ยเบรกมันยังลึกเพราะว่าดุมมันสึกมาก ท่านก็ไปซื้อผ้าเบรกของเทียมมาผ้าเบรกของเทียมหนาสี่มิล ท่านก็ยังบอกว่าเบรกมันยังลึกอยู่ท่านเอาฝักเบรกหรือก้ามเบรกไปที่ร้านรับอัดผ้าเบรกผ้าคลัตช์ แล้วบอกเขาว่าให้อัดผ้าเบรกให้ใหม่ให้มันหนาสี่มิลครึ่งห้ามิลหกมิลก็แล้วแต่ท่านจะสั่งเขาไป ถ้าที่เขาอัดมามันหนาไปเวลาท่านเอาไปใส่ในดุมเนี่ยมันใส่ไม่เข้าท่านก็มาทำไมครับเอากระดาษทรายมาลูบ ทีนี้พอครูบอกว่าเอากระดาษทรายมาลูบเดี๋ยวจะต้องมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเวลาเอากระดาษทรายลูบเดี๋ยวมันจะไม่โค้งนะครับ ท่านฟังให้ดีนะครับมันคือการแก้ไขหรือแก้ขัดเพราะว่าเขาถามครูมาว่า ถ้าเขาไม่เปลี่ยนดุมเนี่ยเขาจะทำอย่างไร อันนี้คือข้อแนะนำเพราะครูก็บอกแล้วว่าแต่ละวิธีเนี่ยเวลาในการทำค่าใช้จ่ายผลลัพธ์ความปลอดภัยไม่เหมือนกัน เพราะถ้าบอกว่าให้เปลี่ยนดุมเปลี่ยนล้อใหม่ก็โดนแซะพอแนะนำให้ก็บอกว่าไม่ปลอดภัย นะครับแล้วอาจจะมีบางคนบอกว่าให้เอาดุมเดิมเนี่ยไปกลึงล้างข้างในแล้วก็สวมปลอกเหล็กเข้าไปใหม่คือเราคิดได้นะครับแต่เราเคยหิ้วล้อไปถามร้านไหมครับว่า มันมีร้านที่รับทำแบบเนี้ยอยู่กี่ร้าน แล้วเวลาสวมกลึงแล้วสวมปลอกเข้าไปใหม่เนี่ยค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่ นั้นหลายๆครั้งนะครับเซียนคีย์บอร์ดนะฮะคือคุณคิดได้คุณคอมเมนต์ไปแซะไปแขวะคนอื่นเขาได้ แต่เวลาเขาทำจริงๆเนี่ยนะครับมันไม่มีร้านหรือละแวกแถวนั้นนะที่เขารับทำให้เข้าใจด้วย นะในเมื่อเขาถามครูมาว่า ดุมมันลึกมันสึก จะแก้ไขอย่างไรครูก็ แนะนำให้ไปตามนี้นะครับแต่ถ้าถามโดยส่วนตัวครูนะครับว่า แล้วถ้าเกิดเป็นครูเนี่ยครูจะเลือกวิธีไหนอย่างไร ครูขอเลือกวิธีที่เอาก้ามเบรกหรือฝักเบรกเดิมเนี่ย ไปที่ร้านรับอัดผ้าเบรก แล้วให้เขาอัดผ้าเบรกใหม่ให้ผ้าเบรกมันหนา เพื่อชดเชยการสึกหรอของดุมล้อ ส่วนค่าใช้จ่ายจะถูกจะแพงอันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาเพราะครูให้คำแค่ให้คำแนะนำเพราะบางคนพอแนะนำว่าให้เปลี่ยนใหม่เขาก็จะบอกว่าเขาไม่มีงบประมาณก็ต้องหาวิธีแก้แต่ถ้าแก้อย่างวิธีเนี่ยอย่างรถคันนี้ที่ครูบอกไปเมื่อตอนต้นเนี่ย เนี่ยมือมือลิงหรือก้ามเบรกไอ้ฝากไอ้ขาเบรกขึ้นมาอยู่อย่างเงี้ย อ่า แล้วเนี่ยพอพอดึงไปปุ๊บเนี่ยท่านดูนะจากตรงเนี้ยพอครูเริ่มดันไปเนี่ยไอ้ลูกเบี้ยวมันก็ทำไมแล้วครับบิดไปแล้วครับเนี่ย แล้วเกิดไปไปขับเร็วๆเนี่ยแล้วเหยียบเบรกกระทันหันเนี่ยไอ้ลูกเบี้ยวเนี่ยมันบิดแล้วมันล็อกตัวขึ้นมาเนี่ย เบรกหลังมันล็อกล้อหลังท่านก็ลาก แล้วท่านเบรกท่านก็ไม่ได้ตั้งใจแบบว่าจะประคองรถให้ดีก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ พอเวลามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นปุ๊บ <coughs> ได้รับบาดเจ็บเอาละฮะทีนี้มันทำไมฮะต้องหาแพ้รับบาปครับ
อืม
เอ้าทำไมมึงไปทำอย่างนี้ล่ะไปอะไรนะดุมมึงสึกเยอะทำไมมึงไปขยับมือลิงล่ะ อ๋อครูพรเทพเขาแนะนำมาเห็นไหมครูจะกลายเป็นแพ้ทันทีเลย เพราะนั้นเวลาทำอะไรเนี่ยคือครูต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยด้วยเหมือนกัน ให้คำแนะนำได้แต่ท่านต้องเอาความรู้สติปัญญาของท่านเนี่ยไปพิจารณาต่อด้วย นะครับ เพราะนั้นคนที่เขาทำงานเขาอยู่หน้างานเขาคุยกับเจ้าของรถเขาจะรู้ว่าเจ้าของรถมีงบประมาณแค่ไหนต้องการขนาดไหนอย่างไรเขาก็จะต้อง ทำตามเจ้าของรถก่อนในระดับหนึ่ง ส่วนเซียนคีย์บอร์ดที่คอยคอมเมนต์มาแซะมาแขวะคนอื่นนะครับท่านอยู่ตรงนั้นท่านอาจจะไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาเนี่ยเขามีงบประมาณแค่ไหนเขาจะไปต่อได้แค่ไหนอย่างไร นะส่วนจะมีวิธีอื่นไหมในการจะชดเชยที่ดุมมันสึกเยอะกว่านี้ก็อาจจะมีมากกว่านี้ท่านก็ลองไปถามช่างผู้รู้ผู้ชำนาญแถวแถวบ้านแถวแถวร้านของท่าน สำหรับครูครูก็แนะนำไปให้เท่านี้นะครับทำอะไร ขยับมือลิงหรือขาเบรก หาแผ่นโลหะใช่ป่ะครับมาทำไมครับพันที่ลูกเบี้ยว เปลี่ยนลูกเบี้ยวเบรกในรถบางยี่ห้อบางรุ่น แล้วก็อันสุดท้ายที่ครูแนะนำก็คือทำไมครับ ไปอัดผ้าเบรกใหม่ให้มันหนากว่าของเดิม นะครับ ก็สำหรับคำถามนี้ที่มีท่านคอมเมนต์มาถามครูก็ให้คำแนะนำได้อย่างนี้นะครับ ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับก็ไม่ต้องคอมเมนต์มาด่าครูเยอะนะครับครูสำนึกตัวเองไม่ค่อยทันเลยนะครับช่วงนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ